ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนไทโคกาลจักร นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ บริเวณงานแต่งที่ หมู่ 4บ้านกุดชุมใน ตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ผมหมวดวุฒิได้มา ได้รับเชิญมาทำ หน้าที่เป็นพิธีกรในงานแต่ง นะครับเดี๋ยว ประมาณสัก9 นาฬิกากว่าๆนี่แหละ ก็จะมีขบวนของเจ้าบ่าวนะครับ ก็จะมาที่บ้านของเจ้าสาวนะครับผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ข้างในบริเวณงานนะครับผมไปเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในภายใต้มาตรการการควบคุมของ โรคโควิด -19 นะครับผม นะฮะบริเวณงานแต่งตอนนี้ก็ ผู้คนกำลังทยอยมานะครับ
นะมือซ้ายผลข้าว
เจ้าบ่าวสุดหล่อเจ้าสาวสุดสวยนะครับวันนี้
ได้ยัง ใช้แปดหลายๆเด้อลูกเอ้ย
เมื่อเจ้าบ่าวเดินทางมาถึงนะครับบริเวณงานแล้วนะครับ ก็จะมีทาง ผู้ที่มีศักดิ์เป็นน้องนะครับน้องน้ำทิพย์ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ ล้างเท้า เอาพี่เขย นะครับตามประเพณีเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับก่อนที่จะเข้าร่วมพิธี บายศรีสู่ขวัญ ผ่านประตูเงินประตูทอง วันนี้มีอยู่4ประตู นะครับ ตอนนี้เจ้าบ่าวสุดหล่อก็เดินทางมาถึงบริเวณ หน้าบ้านแล้วนะครับ ก็จะ ทำพิธีในการล้างเท้าโดยน้องน้ำทิพย์นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับให้กับน้อง น้ำทิพย์นะครับซึ่งเป็น ศักดิ์เป็นน้องนะ
อันมากี่คนคะเนี่ย
มา8 คนครับผมด้วย9
9อันคุณเป็นอะไรคะเนี่ย เจ้าบ่าวหรือ
เจ้าบ่าวครับผม
ไม่ผ่านง่ายจังเลย ผ่านได้แล้วได้แล้วได้แล้วซองแดงได้แล้วผ่าน
เป็นพิธีมงคลสมรสแบบเรียบง่ายของคนอีสานบ้านเรา นะตอนนี้กำลังเจ้าบ่าวกำลัง ผ่านประตูเงินประตูทองนะครับ <laughs> อ๋อ นี่ชายชาติทหารนะครับ
กี่ครั้งกี่ครั้ง มึงเด้องานมึงเด้อ มึงเด้องานมึงเด้อ
แจกของชำร่วยเป็นสิริมงคลในก่อนที่จะ เข้าสู่บริเวณงานพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ
เดี๋ยวนะคะเอาไม้ให้ก่อนค่ะ
รักน้องฝนครับ รักน้องฝนครับรักน้องฝนครับ
โอเคน่ารักมากๆนะครับทางน้องใจแอน
ครับนั่งรอก่อนครับ เจ้าสาวนะครับเพื่อที่จะตรวจดูว่า ขบวนขันหมากได้ครบมาตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ไหมครับเชิญครับ ตัวนี้เจ้าบ่าวถือไว้เลยครับ เป็น ลูกเป็นแพร
จำนวนเงินวันนี้นะครับที่เป็นค่าสินสอดทองมั่น ที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวได้เตรียมมา พร้อมกับทอง นะครับจำนวนเงินทั้งหมดจำนวน 200,000 นะครับ 200,000 บาทถ้วน พร้อมกับทอง 10 บาทนะครับผมทอง 10 บาทนะ ซึ่งทอง10 บาทนั้นรวมเป็นจะเป็นสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือ แหวนและกำไล นะครับ ก็จะได้มอบให้กับทาง ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ ต่อไป
เมื่อวางสินสอดทองมั่นครบวางข้างล่างนะครับ เมื่อสินสอดทองมั่นครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครูครับ
ลำดับต่อไปจะได้นำเจ้าสาวนะครับเข้ามาร่วมพิธี นะครับเพื่อที่จะสวม สินสอดทองมั่นที่ได้ตกลงกันไว้นะครับ เชิญนำเจ้าสาวเลยครับ นั่งเลยครับนั่งเลยครับ ครับทางด้านเจ้าสาวนะครับสินสอดทองมั่นครบเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่ได้ตรวจดูสิ่งของตามที่ได้ตกลงกันตั้งแต่วันที่เรามาตกลงกัน ในวัน ที่มาสู่ขอครบตามจำนวนแล้วลำดับต่อไปจะให้เจ้าบ่าวนะครับสวมสินสอด นะครับให้กับเจ้าสาว ครับ ถ่ายได้นะครับ มายืนด้านนี้ได้ครับ พนมมือพนมมือหน่อยนะครับพนมมือครับ
เดี๋ยวถอย แล้วก็เอียงหน้ามาทางกล้อง โอเคครับ ครับสวมช้าๆนะครับ ขอซูมหน่อยนะครับค้างไว้นะ ครับ ช้อนข้างช้อนข้างล่างครับพี่ ช้อนแหวนข้างล่าง แล้วก็เบี่ยงมาหาผมหน่อย โอเคครับหนึ่งสอง โอเค ค้างไว้นะ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับทั้งเจ้าบ่าวและก็ญาติเจ้าสาวนะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพก็คือทาง บิดาของเจ้าสาวนะครับมีความภูมิใจ นะครับที่ทาง เจ้าบ่าวนะครับนำญาติผู้ใหญ่นำพ่อนำแม่นะครับมาขอขมาเพื่อจะประกอบพิธีมงคลสมรสลำดับต่อไปนะครับสวมแหวนมั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปยังสินสอด นำ เชิญครับเชิญ คุณพ่อทางเจ้าสาวคุณแม่ทางเจ้าสาวโปรยนะครับ ครับ ยังมีดอกไม้อยู่อีกนะครับ ยกมาเลยครับ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็มี ดอกกุหลาบนะครับมี ถั่วงานะครับ
เลยอีกรอบหนึ่ง
ครับการโปรยถั่วโปรยงาก็เพื่อให้ออกดอกออกผลนะครับเพื่อให้ ลูกหลานครองรักครองเรือนกันเจริญงอกงามนะครับออกดอกออกผล
น้อยๆก็ได้ครับ ที่ละหน่อยๆก็ได้ครับเดี๋ยวคนนี้นะครับ
ครับ ครับหยิบ อันที่ ครับผม ครับถั่วงาด้วยครับ และต่อไปก็จะให้คุณปู่คุณย่านะครับได้มาโปรย นะครับ เดินกันเจริญงอกงามนะครับออกดอกออกผล นะครับเงินสินสอดทองมั่นที่เตรียมมานะครับก็ ให้ออกดอกออกผลนะครับ เชิญเจ้าบ่าวครับเชิญเจ้าบ่าวครับ เชิญเจ้าบ่าวมาด้านนี้ครับ
เอาลงลูกเออ
โอเค
หนึ่งสอง โอเคครับ
ครับเมื่อรับแล้ว ครับสำหรับพิธีสวมสินสอดทองมั่นนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็จะได้จัดสถานที่เพื่อที่จะประกอบพิธีบายศรี ครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะจัดสถานที่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่ง นะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งรอ